หมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมีหูหมู
โอ้ย เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
อ้าว
โอ้ย
อะไรวะเคนเอ็งจะเบื่ออะไรเบอร์นั้นฮะ
อะไรเบอร์นั้นเบอร์ไหนเบอร์อะไร
โอ้ยเคนเชยมาไม่รู้อ่ะมันไม่สับวัยรุ่นเว้ย
สภาพอย่างแกเนี่ยยังวัยรุ่นอีกเหรอเนี่ย
พี่จำลูกมานี่เคนว่าแต่แกเบื่ออะไรวะเพิ่งแต่งงานมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหก็เมียฉันนะดิแต่งงานยังไม่ทันอะไรเลยพูดถึงแต่แฟนเก่าแฟนเก่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ชอบทำอย่างนั้นชอบทำอย่างนี้บ่นทุกวันฉันเนี่ยเบื่อจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ยมันก็แค่เรื่องเล็กๆ
เมียฉันพูดขนาดนี้เป็นเรื่องเล็กอีกเหรอเนี่ยเสียใจจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ยเรื่องเล็กสิเพราะว่าเรื่องของพี่มันใหญ่กว่าเองเยอะเว้ย
เฮ้ยยังมีหนักกว่าอีกเหรอ
เออ ก็เมียพี่อะทุกวันเนี้ยมันพูดถึงแต่เรื่องแฟนใหม่แฟนใหม่ดีอย่างนั้นแฟนใหม่ดีอย่างนี้
มีหน้าละมาร้านพี่ที่ไรเนี่ยไม่เคยเจอเมียพี่เลยแสดงว่าเมียพี่เนี่ยมีชู้
เฮ้ย อย่าพูดว่าเมียมีชู้นะเว้ย ให้พูดว่าเมียมีกิ๊กนี่ดูทันสมัยดิพี่ก็เลยบอกกับเมียว่างั้นพี่ขอมีแฟนใหม่ แล้ววันนี้พี่จะเปิดตัวแฟนใหม่ให้กับเคนรู้จักเว้ย
เฮ้ยไหนพี่
นี่ไง
เฮ้ย
ไม่ใช่แก หมายถึงนี่ฮาตาริพัดลมไอเย็นนี่เว้ย
นี่มันพัดลม
แฟน
พัดลม
พัดลมภาษาอังกฤษเรียกอะไร
แฟนเฮ้ย เออวะ
นี่แหละ เย็นสบายไม่นอกใจด้วยเว้ยที่รักจ๋า
พัดลมเป็นแฟนไปกันใหญ่เลยนี่
อ๋อเย็นสบาย